วันนี้จะพูดถึงเรื่องของเป้ครับ backpack เป้สะพายหลังเพิ่งสั่งเป้จาก Palette Skateboard ครับขาประจำเลยชอบมากยี่ห้อนี้เป็นเป้ JanSport collab กับ Palette วันนี้เราจะทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเป้ JanSport เป้ยี่ห้อ JanSport เนี่ยครับผมโตขึ้นมาเด็กๆเนี่ยก็เห็นแล้วนะครับเป็นเป้ที่แบบว่านิยมไปโรงเรียนกันตอนสมัยมัธยมเงี้ยมันก็จะมี JanSport Outdoor Eastpak ใบนี้เนี่ยที่มันแตกต่างเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของผ้าเขาบอกว่าเป็นผ้าที่หนากว่าผ้าของ JanSport ปกติทั่วไปแล้วตัวหนังตรงนี้ผมก็ยังไม่เข้าใจนะว่ามันคือเอาไว้ทำอะไรเขาก็จะเป็นโลโก้เป็นไตเฟิร์ดของ Palette นะครับเขาแถมสติกเกอร์มาด้วยแล้วก็เป็นวัสดุที่เป็นหนังเป้ JanSport มันเป็นเป้แบบเป้ของนักเรียนอะแล้วตูดจะเป็นหนังเพราะว่าเป้พวกนี้เวลาเขาใช้อะครับคือใช้กันแบบทนทานมากใส่ของจริงๆแล้วน้ำหนักเบา ใบนี้เนี่ยน้ำหนักไม่ถึงกิโลสายสะพายบ่าเนี่ย support หนาเหนียวนะครับมีโลโก้ป้าย tag ตรงนี้ถ้าเป็นรุ่นธรรมดาก็จะเป็น JanSport แต่ตัวนี้จะเป็นคำว่า Palette ด้านหลังก็มีนุ่มๆนิดนึงครับไม่ได้บางมากแล้วก็ไม่ได้หนามากอันนี้ก็คือตัว tag ของเขาเขาก็จะบอกว่าคำขายนะครับเขาจะบอกว่าเนี่ยเป็นแบบ 90 construction ก็คือเป็นแบบจากยุค 90 เลยแล้วก็เป็น Cordura Cordura มันคือยี่ห้อของที่เขาใช้ชอบทำผ้าใบอะครับที่มีความเหนียว Cordura มันก็อยู่กับพวกกระเป๋าพวกเป้เนี่ยครับโลโก้เขาจะเป็นตัวนี้ Cordura อันนี้ก็เป็นเป้ Palette ที่เป็น Cordura เหมือนกันซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นแบบโปรขึ้นมานิดนึงนะครับมีหลายช่องหลายอันหลายชั้นหน่อยแล้วก็ตัวนี้ตรงนี้เนี่ยที่บอกว่าเป็นหนังเนี่ยมันคือหนัง suede นะครับ หนาทีเดียวเพื่อแบบเขาโฆษณาว่า durable ด้านหน้ามีช่องเล็ก ข้างในก็เป็นใส่ของได้ปกติซิปลื่นครับรูดง่ายด้านหน้าอีกช่องหนึ่ง เป็นแบบนี้ มีตัวนี้มาให้ห้อยกุญแจ แล้วก็มีใส่ ปากกาใส่ ของอุปกรณ์อะไรที่เป็นแบบแท่งๆอะครับอาจจะเป็นคัตเตอร์หรือเป็นอะไรที่เราต้องเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเวลาเรียนหรือทำงานนะครับ ช่องหลัก main compartment นะครับ เปิดออกมาได้กว้างขนาดนี้เลย ซิปลงมาลึกถึงข้างล่างอย่างนี้ข้างในไม่ได้มีอะไรซับซ้อนครับไม่ได้มีช่องอะไร นอกจากช่องใส่ โน้ตบุ๊ก15 นิ้วซึ่งตอนนี้ผมใช้14 นิ้วอยู่มันกำลังอัปเดตพอดี ก็ใส่ลงไปตรงนี้เป็นเป้ที่ โครงสร้างไม่ยากนะครับไม่ซับซ้อนวุ่นวาย ตัวซิปก็เป็นเชือก tag ธรรมดา อันนี้เป็นสี camo นะครับ เขาออกมาทั้งหมด 3 สีในคอลเลคชันนี้ก็คือสีดำสีเขียว แล้วก็สี camo ตัวนี้นี่ตัวสายเป้ตรงนี้ก็จะปรับระดับได้ มีแค่นี้เลย มันจะมีอย่างเป้ที่ถ้าจะรับน้ำหนักเยอะขึ้นนะครับ อย่างตัวเนี้ยเขาจะมี support ตรงนี้เพื่อรัดตรงคาดหน้าอกอีกทีหนึ่งรองบ่าเนี่ยก็จะหนาจะแข็งกว่า แต่ทีเนี้ย ถึงผมจะมีอันนี้แล้วผมก็รู้สึกว่าบางทีอันนี้มันก็ใหญ่ บางทีก็เทอะทะไปนะครับ เราไม่ได้ใส่ของเยอะขนาดนั้น เราก็เลยอยากได้เป้เล็กๆเบาๆแบบนี้บ้าง ประเด็นสำคัญของเป้เนี่ยครับที่เอามาพูดถึงวันนี้เนี่ยก็คือเวลาเราใส่ของของที่มันจะต้องมีน้ำหนักอะครับใช้เป็นเป้สะพายหลังที่เขาเรียกว่า backpack เนี่ย bag หลังแพ็คห่อหลังเราเนี่ย backpack เนี่ยขึ้นหลังอะครับ มันจะช่วยให้ไหล่เราเนี่ยเป็นตัว support น้ำหนัก แล้วเวลา set up เป้ครับ สายเนี้ยพยายามอย่าให้มันยาวยานเกินไป สมัยเด็กๆ มันอาจจะเป็นแฟชั่นของเรานะครับ ในการที่จะทำให้เป้ต้องแบบยาวๆ แล้วก็ลากตูดอะไรเงี้ย อันนั้นมันเป็นเรื่องของเทรนด์ แต่ว่าถ้าจะใช้งานจริงๆเนี่ย เป้เนี่ยควรจะอยู่ในระดับที่มัน ใกล้ๆกับบ่าเรา ให้น้ำหนักเนี่ยมันอยู่ชิดกับแผ่นหลังเรามากที่สุด เพื่อที่ศูนย์ถ่วงน้ำหนักอ่ะมันจะไม่ล้างหลังเรา แล้วมันจะทำให้เรามีปัญหาในระยะยาวได้สำคัญก็คืออย่าแบกอะไรที่มันหนักเกินไปแล้วก็ไม่จำเป็นนะครับ มันเหมือนชีวิตเราอะตอนแรกเราอาจจะรู้สึกว่าโอ๊ยไอ้กลัวจะไอ้นี่จะไม่มีไอ้นั่นจะไม่ได้ก็เอาใส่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 ไปหมดใช่ไหมครับ เราก็แบกมาทั้งชีวิต เวลามันผ่านมาเราก็จะเริ่มรู้แล้วว่าอันนี้เราไม่ค่อยได้ใช้อ่ะอันนี้ไม่จำเป็น เฮ้ยอันนั้นจำเป็นกว่าเอาอันนั้นมาใส่ใส่มันเข้าไปในเป้ แล้วก็แบกขึ้นหลัง เพื่อเป็นการเดินทางของเรา เพื่อเป็นการใช้ชีวิตของเรา สิ่งที่เราเอาใส่เป้ก็คือสิ่งที่มันควรจะเป็นสิ่งที่เราเลือกนะครับ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ครับ เดี๋ยวนี้โลกยุคนี้ครับมันมีให้เราเลือกเยอะแยะเต็มไปหมดมากมาย แม้กระทั่งเรื่องของเป้เรื่องของกระเป๋าเนี่ย ผมก็จะย้ำอีกครั้งว่าให้เราเลือกใช้อุปกรณ์ ที่เราชอบ ที่เราชื่นชอบ มันจะทำให้เราอยากจะหยิบมันมาใช้งานได้บ่อยๆ บางทีอาจจะบอกหลายคนอาจจะบอกว่าผมไม่เห็นจะชอบเป้แบบที่ผมรีวิวเลย ก็แล้วแต่ครับไปเลือกเอาอันที่ชอบ เรามักจะระบุได้เสมอว่าอันนี้ไม่ใช่ อันนี้ไม่ชอบ อันนี้ก็ไม่ดี อันนั้นก็ไม่ได้ สิ่งที่สำคัญกว่าคือหัดเลือกครับ หัดระบุให้ได้ว่าอ๋อ สิ่งนี้คือสิ่งที่ฉันใช่ พอเรารู้แล้วอันนี้มันใช่เนี่ย ต่อไปเราก็จะปฏิเสธเป็นอะไรที่มันไม่ใช่สิ่งที่เราเลือก เราก็จะสามารถปฏิเสธได้อย่างชัดเจน ไม่ได้ใช้อารมณ์ ไม่ได้ใช้ความหงุดหงิดในการปฏิเสธนะครับ ซึ่งส่วนตัวของผมเองเนี่ย ผมชอบ JanSport มานาน แล้วมันก็ยังคงอยู่มาจนถึงจนเนี่ยผมผ่านมา 30 ปี ผมก็ยังเห็นมันอยู่ แล้วก็เขาก็ยังมี collab ใหม่ๆ มีเวอร์ชั่นใหม่ๆ ออกมาพัฒนาออกมาตลอดนะครับ แล้วก็ช็อปก็ยังมีที่บ้านเราเนี่ยมีขายเต็มไปหมดเลย ราคาก็ไม่ได้แพงมาก คนก็ยังใช้อยู่เด็กประถมเด็กมัธยมยุคนี้ก็ยังต้องเป็นเป้ JanSport อยู่ เพราะของมันต้องมีคุณค่าและมีตัวตนบางอย่างครับ มันถึงได้อยู่ได้ยาวนาน ใครชอบยี่ห้ออะไรใช้เป้อะไรอยู่ลองคอมเมนต์มาได้นะครับ แบ่งปันกันแชร์กันคุยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่กับต้องซ่ารีวิว รีวิวอะไรก็ได้แบบที่ชอบนะครับ